เกลียวมันหวานครับ เกลียวคาบูมันหวาน นะครับเกลียวตัวนี้ มันหวานไม่รู้จะแก้ยังไงแก้ยากมากนะครับ มันต้องเปลี่ยนใหม่แต่เปลี่ยนมันต้องเปลี่ยนยกชุดอะ ก็เลยลองแก้ปัญหาดูนะครับ ผมลองใช้ เทปพันเกลียวตัวนี้นะครับ ลองแก้ปัญหา พันไปที่ เกลียวที่หวานนะครับลองดูว่ามันจะได้ผลไหม โอเคครับแน่นแล้ว ผมจะลองดูนะครับว่ามันจะใช้ได้ไหม เราดูนะครับว่ามันจะได้หรือเปล่า โอ้ใช้ได้แล้ว น้ำมันท่วมแล้วนี่ ใช้ได้ครับเพื่อนๆ ชั่วคราว เราไม่จำเป็นต้องเปลี่ยนใหม่ทั้งชุด บางครั้งเราก็ซ่อมด้วยตัวเองได้ คือไอ้น็อตตรงที่สายคันเร่งของเครื่องตัดหญ้านะครับ มันหวาน มันขันเสร็จพอเราเร่งเครื่อง มันก็จะชักหลุดออกมาครับ ทำให้เครื่องเร่งมาก พอมันชักหลุดมาจากเบ้าลูกสูบมันหลุดมา มันลงไม่ตรงร่อง เพราะฉะนั้นมันก็คันเร่งไปเลยค้างนะครับ ผมแก้ปัญหาหลายครั้งแล้วทำไม่ได้ขันมันไม่อยู่ เลยตัดสินใจใช้เทปนี้นะ เทปพันเกลียวนี่แหละครับ ลองทำดูนะครับเพื่อนๆ อย่างน้อยๆก็ได้ประหยัดได้ส่วนหนึ่ง ยืดอายุการใช้งานไม่จำเป็นต้องซื้อนะครับ โอเคโอเค ใช้ได้อยู่นะครับ ชั่วคราวชั่วคราวเนาะ โอเคนะครับ